สวัสดีค่ะทุกคน เจ็บในท้องเนี่ยอยู่บ่ซื้อกับเจ็บบิดบิดอะไรบ่โอ้ยพี่ปอบบิดใส่เขาบ่ฮะ
เจ้ากินหยังซะ
กินตำหุ่งกินหน่อยเดียวหนึ่งอ้าวข่อยอยากกินหมากแตงแคนตาลูปเด้
เออ เขาเจ้าขายยังไงอ่ะ
ข่อยบ่มีเงินจักกีบจักบาท เป็นไงจะมีบ่เงินนะขอแน่
มีอยู่ทำอยู่เถอะ แต่
ข่อยบ่มีเงินเลยในกระเป๋าข่อยเกลี้ยงงับเลย
มีอยู่ทำอยู่ซื้อกิน
โอ้ย เมื่อยกุ้มใจเนาะพี่น้อง ตะกี้อยากกินหยังก็ซื้อกินได้อยากกินหยังก็โอ้ยน้ำลายเหี่ย อืม
ชีวิตคนเรามีขึ้นมีลงแม่ แต่เราต้องอดทนต้อง รับกับมันให้ได้ แล้วปล่อยว่างแค่นั้นนะ ตั้งใจหาเหตุเที่ยงของต่อไป
ต้นนั่นคือต้นมักทุเรียนแท้
ไหน
นะ
เออ
แต่บ่แม่น
ต้มลำไยบ่
ต้นละมุด
มันละมุด สมัยอีสานเฮาก็มี เออมีผู้ใดปลูกบ่งอได้ไปว่าทางอีสานเฮาเนาะ
มี
เออ
บ่
แค่ก็บ่ค่อยเห็นเนาะ ต้นทุเรียนนี่เห็นอยู่แต่ต้นมะงอนี่คันได้เห็น ต้นลำไย
นี่อากาศแดดร้อน อากาศแดดร้อนร้อนแดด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 ร้อนร้อน
อ่านั่งในรถยังรู้สึกว่าร้อนเลยเนี่ยแดดส่องมา
เบิ่งแน่พี่น้องคนโอ้ ขาวจั่วเลย
อืมแดด
แดดส่อง
เออมันรถมันบ่มีบ่ได้ใส่ผ้าอิหยังข้างหน้ามันมันก็เลยโล่นนะ เวลาแดดมามันก็เข้าเต็มๆเลย
อืม
มันเลยเฮ็ดให้แอร์ทำงานหนักกว่าเก่าอีก ว่าอันแสง ยู วี มันเข้ามาหลาย
เบิ่งพ่อใหญ่เพชรไป
เอ้า
เบิ่งพ่อใหญ่เพชร
เขาเจ้าก็เปิดไฟแต่ไว้แต่หรือว่าเป็นเงาแดดซื่อๆอ๋อครับสวัสดีครับพี่น้อง
แดดสะท้อนค่ะคุณเพชร คุณก็พูดมั่วซั่ว
เอ้าก็นึกว่าเพิ่นเปิดไฟพี่น้องเอาเพิ่นเจียไทยกล้องพี่น้องเบิ่งเนี่ยมันถึงแสงตะวันนะคือคนเปิดไฟเลยหรือว่าเปิดไฟอีหลี เขาก็ว่าเปิดไฟนั่นน่ะพี่น้องนะ
ไม่ใช่
อ๋อเงาแสงแดดฟ้าคือเปิดไฟเลยดอก
สวยเลย
สวยเลย
เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่เปิดจริงๆ
เอาเปิดจริงๆเหรอ
เอาก่อนมันสังเกตไหมถ้าทางนี้อ่ะบ่เห็นมีอ่ะ มี
บ่แม่นเงาแดด
มี เอาตี อ่ะแล้วทางนี้คือบ่มีเงาแดดอะฟังนี่
อ๋อเหมือน เออเหมือนเลยพี่น้อง ในกล้องเห็นอยู่พูดนี่เนาะ
เห็น
อืม ต้องถ่ายเลนส์ธรรมดา
เห็น
เออ
อืม
มันเหมือนเปิดไฟเลยอ่ะ
อืม
เออเป็นปรากฏการณ์ที่สวยเหมือนกันเนาะ
โอ้ยมือข่อย อืม
เออ นี่พี่น้องเลี้ยวมาได้ไกลนึกว่าเออเพิ่นคือเปิดไฟตะเวนแท้เมื่อนี้เนาะ
พลังแสงอาทิตย์
เออมันเป็นอัตโนมัติบอกเวลามันมืดมามันก็ขึ้นนะที่หน้าความเกิดข่อย มาได้แท้มันเงาแสงแดดสะท้อนใส่หลังมันเนาะ
อืม อืม
นั่นเลยสวยงามเลย พาพี่น้องกันเดินทางไปจักที่ไปไสนะพี่น้อง <laughs> สามพ่อแม่ลูก
ไปใส่กับไปล่ะ
ไปใช้ก็ไปอยากกินหยังหากินหาเฮ็ดคลิปหาเลาะเนี่ยนะพี่น้องเลย
อยากกินน้ำเย็น
อืม ขอบคุณพี่น้องที่ ผู้ใดเข้าใจครอบครัวเฮาเด้อพี่น้องผู้ใดแนะนำดีๆส่วนผู้ใดที่ใส่ลายป้ายสีหรือว่า
ๆแนะนำดีๆ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ดีจังใดก็ตามพี่น้องมาเบิ่งที่ต้นฉบับเด้อ
เรื่องของมันค่ะ เขาบ่มีย่านอันไหนคือความจริงก็คือความจริง
แม่นก็คือว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังผิดกฎหมาย
อืม
ข่อยอยู่ในบ้านกรอบบ้านเมือง
มีแต่คน
แต่คนบ่มักข่อยมันก็ลวดไปกินเออ
มายัดเยียดให้เฮาผิดเนี่ยมัน ยัดเยียดโดยที่ไม่มีหลักฐานเนี่ยมันไม่ใช่นะ
แม่น มาหาเลี้ยงหาเล่าใส่ข่อยมาหาด่าข่อยแล้วมีหน้ากัน ไปพูดตรงนั้นพูดตรงนี้แค่บ่ข่อย พี่น้องก็ต้องเบิ่งคลิปที่เขาแฉแล้วก็ต้องมาเบิ่งที่ต้นฉบับ
ต้นฉบับนำ
แม่น
อืมบ่แม่นสิเบิ่งแต่คลิปสั้นๆแบบนั้น
ว่า ว่าผู้ข่อยว่าผู้ใดผู้ข่อยตอบโต้ผู้ใด บ่แม่นไปเบิ่งคลิปผู้ข่อยฝ่ายเดียวแล้วก็ตัดสินนะพี่น้อง
อืม
สิ่งที่น้องมนต์เราออกคลิปไปก็คือว่าคนมาด่าเล่า มาด่าลูกเล่ามาด่าครอบครัวเล่าด่าพ่อด่าแม่เล่า
ด่าแม่ข่อย
มาด่าพ่อล่อแม่เฮา เฮาก็ต้องปกป้องตามสิทธิมนุษยชน
อ่า
สิทธิเสรีภาพของไผของมัน
ใช่
คนทุกคนก็ต้องมีศักดิ์ศรีของเจ้าของ
ใช่แล้ว
คนมาใส่ร้ายป้ายสีเราก็ต้องปกป้องเพราะไม่มีใครมาปกป้องเรา
มี
เขาก็ ทำท่าเอาไปแขตรงนั้นตรงนี้ก็ให้มาดูที่ตัวผมด้วยครับครอบครัวผมด้วยพี่น้อง
มีแต่นาซาลีนะที่เรา
แม่น
เดียวอยู่ผู้เดียวเรา
แล้วข่อยก็มั่นใจว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังผิดกฎหมาย
ของบริยานว่าซั่นซะ
เขาบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อน
เออ
แค่ว่าเขาบ่มักข่อยแล้วเขาดิ้นเอง เขาทำลายข่อยเบิ่งในเขาเว้าเนาะ
เขาดิ้นเพราะเราเขาถูกเราด่าไงเขาเลยดิ้น
เออ คิดเบิ่งพี่น้องมันมันเว้าจังซี่เนาะข้อยได้ยินเนาะ เอฟ ซี พิมพ์มาบอกข่อยว่า มันสิเอาฮอดรูปข่อยกับรูปนางมนต์ไปหาติดนำเสาไฟฟ้า
เออ
เออไปติดว่าเป็นบุคคลอันตรายพุ่นเด้
บุคคลอันตรายบุคคลคดโกงคนว่าซั่น
เดี๋ยว พอดีคันผู้ใดเอารูปเขาไปติดแล้วก็สิบอกตำรวจเลยบัดนี้ว่าให้เบิ่งกล้องวงจรว่ามันเอาไปติดหม้องใด สิได้เห็นเลยมันเอามาติดนั่น เออ คุกคามเฮามันอันนั้นเฮาเกินไปนะพี่น้อง
กูก็สิเอารูปสุไปติดตามเสาคือกัน กูสิเอารูปสุไปติดตามหัวลง
ด่าน้องมนต์เปล่าเปล่าด่าแม่หมอนด่าโคตรด่าพ่อข่อยด่าแม่หมอน ด่าได้ แต่พ่อน้องมนต์เราลองใจเบิ่งเราเว้าขึ้น เราด่าแม่เพิ่นขึ้น
เครียด
เพิ่นก็ยังเครียดเพิ่นเอาเป็นเอาตายเออ
เครียดหลายสิตายว่าเฮานี่ด่าด่าคนไทยได้บัดนี้ใส่แบบภาพรวมเลย
แม่น แม่นใส่ร้ายป้ายสี
ทำทำเป็นบ่ยอมรับความจริงว่าเขาด่าเจ้าของอะนะ
อืม
อ๋อ
พี่น้องก็ต้องฟังเหตุผลผู้ข่อยนำ
กับมันโรคจิตเนาะ
เออ
มันมันป่วยพี่น้องคนมันป่วยทางจิตน่ะมันเป็นจังซี่แหละ
เราก็จะขอบอกในคลิปนี้เลยครับผู้ใดได้เบิ่งคลิปเนี่ยว่า ข่อยกับนางมนต์บ่เคยไปหาเลี้ยงคนก่อน บ่เคยไปเฮ็ดให้คนเสื่อมเสีย บ่เคยไปใส่ร้ายป้ายสีผู้ใด ข่อยยัดยืนปกป้องแค่ครอบครัวข่อย กับคนที่มาด่าผู้ข่อยเขาบ่ได้ไปเว้าภาพรวม ต้องเบิ่งที่เหตุผลผู้ข่อยนำเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ผู้เจ้าต้องเบิ่งเขาเนาะเบิ่งผู้ข่อยนำบ่แม่นว่าเขาเว้าหยังไปเลยตัดสินผู้ข่อยเด้อพี่น้อง
อืม
อันนี้เขาบ่ได้มาเว้าเพื่อว่าให้คนเห็นใจดอก แต่เขาเว้าความจริงนะ
อืม
ความจริงมันเป็นสิ่งบ่ตายข่อยบริสุทธิ์ใจข่อยพี่น้อง
อืม
ลูกข่อยมาด่าลูกข่อยข่อยก็ต้องหวงต้องแพง คันบ่ถือไผบ่รู้ของแนวนี้นะ แล้วข่อยก็บ่ได้รู้จักเป็นการส่วนโตกับเขาอีกเด้ จักเขาเป็นลูกเต้าเราผู้ใดเขาจังสิมาสร้างผู้ข่อย เพื่ออะไรมาด่าผู้ข่อยผู้ข่อยด่าขึ้นแบบเครียด คันเป็นคนจริงมันก็ต้องแฟร์ๆมีความยุติธรรมในโต บ่แม่นที่ไอ้ขี้ดันเนาะแต่ตัวเองชนะฝ่ายเดียว เป็นไปบ่ได้ดอกแบบนั้นนะ บ้านเมืองมีกฎหมายมีกฎหมู่กฎบ้านกฎเมือง มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยปกป้องดูแลคนน้อย อ่า
ฉันสิมีใบเห็นหยังเนาะ
แม่น ข่อยรู้ข่อยกับน้องม่อนบ่แม่นเด็กน้อย ข่อยรู้ว่าอันใดมันผิดมันถูกอันใดดีอันใดชั่วผู้ข่อยรู้ ทุกสิ่งทุกอืม
ดีชั่วอยู่ที่ทำตัว
แม่น
อันว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวติ
ข่อยกับน้องม่อนก็บ่แม่นคันสิเว้าก็บ่ได้บอกว่าผู้ข่อยเป็นคนดีเด้อ
ไม่ได้
บ่ได้บ่ได้เป็นคนดีแล้วก็บ่ได้เป็นคนชั่วผู้ข่อยเป็นบุคคลธรรมดาที่ ถึงหยังกระทบจิตใจมันก็ต้องมีความรู้สึกนึกคิด มันเป็นเรื่องของคนปกติทั่วไป
เราไม่ใช่อิฐใช่ปูน
แม่น ข่อยบ่แม่นนางเอกหรือพระเอกเด้ สิมาด่าข่อยฝ่ายเดียวแล้วข่อยจะต้อง
จะไม่ยอม
ข่อยสิมานั่งเฮ็ดหน้าเศร้าๆแล้วไห้คือในละครมันบ่แม่น
เราเขาบ่ให้ดอกซุมเจ้าบ่เห็นน้ำตาคอยดอกต่อไปนี่นะ
เออ ข่อยก็แค่ว่าคนมาเว้าอันไหนมันแม่นข่อยก็เอาไปปรับปรุงแม่นบ่ล่ะถ้าอันไหนมันไม่ใช่มันโดนกล่าวหาพูดเกินไปเรื่องแค่นี้แต่พูดค่าพี่
ความเจ็บ
เออ
นี้ไม่มีเสียง
เนี่ย เขาเว้าซ้ำนี้แต่เพิ่นเว้าพี่
เออ
เออใส่ร้าย เออ คนอื่น
เข้าใจไหมคะความเจ็บที่ไม่มีเสียงน่ะ
คน เออ คนอื่นไปหาหน่อไม้ในห้วยในหนอง โอ้ยขยันจังเลยดีเนาะ ว่าข่อยก็เมียเขาไปเอาแล้วเป็นขโมยเป็นไพ่
เป็นขี้รัก
บ้านไพ่เมืองแล้ววัน
คน คนอื่นไปหาน่ะได้
แม่น
ลงคลิปมาหึนหันหึนหันย่องว่าเขาขยัน
เออ เออ
แต่เฮานี่ไปหานี่ว่าเฮาไปหาลักหาขโมยเขา
แม่น นี่แหละมัน
นี่เหรอ
ก้อนข่อยสิไปหา
นี่หรือ
ก้อนข่อยสิไปหาตรงไหนได้
ที่ว่าสังคมว่าเราเป็นคนไม่ดีอ่ะนี่เหรอ
อืม ข่อยก็ต้องถามชาวบ้านก็ว่าตรงนี้หาได้เนาะครับตรงนี้หากินได้เนาะครับแต่คนมันผิดกฎหมายไผจะเป็นบ้าไปถ่ายคลิปมาประจานตัวเองเออ
อืม <laughs> กันแต่คนโง่ตัวนะ
เออคิดได้จังไดเนาะ
ความเจ็บนี้ไม่มีเสีย
ข่อยแค่อยากให้พี่น้องมองผู้ข่อยในอีกมุมหนึ่งว่า
ง
ถ้าคนบ่บ่เป็นคือผู้ข่อยสิบ่เข้าใจดอก อืม
ใช่แล้วครับคุณเพชรใช่แล้วครับ
แม่น สิ่งที่ผู้ข่อยเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะข่อยปกป้องลูกข่อยและก็เมียข่อย
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
ครอบครัวข่อย
น่ารักมากเลยครับ
ถ้าเป็นผัวเป็นเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ปกป้องลูก มันสิลูกข่อยสิอยู่แบบใดสิเดินไปทิศทางใดล่ะ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับถูกต้องครับ
เออ อันคนที่มาเว้ามาปล่อยมาจมมายากนำเนี่ยสมสมมติว่าจังอัน พ่อลูกข่อยบ่ไปโรงเรียนข่อยยกตัวอย่างเนาะสมมติเนาะ
อ่า
สมมติว่าลูกข่อยป่วยไข้หรือบ่ไปอ้าวล่ะบัดนี้ข่อยเป็นพิษเป็นได้นะไม่ให้ลูกไปโรงเรียนไม่สนใจพ่อแม่ขี้เกียจพ่อแม่ตื่นสายไม่เอาลูกไปโรงเรียน
พ่อแม่ตื่นเช้าทุกวันค่ะ
เออ เออ
ตื่นทุกวันค่ะ
เออพ่อลูก
รู้หน้าที่
พ่อลูกเขาไปโรงเรียนปั๊บ ก็ไปสร้างเรียงสร้างเล่าหาร้อยไทยเนี่ยบัดเนี่ย เอาไปว่าว่าโอ้วันนี้มันมาโรงเรียนนักสัตว์ยังที่เออแม่มันด่า
มันเป็นอีอีกาอยู่ในหุง
เออ
ในฝูงหงส์ว่ะสัน
เออบัดจะไม่อยากให้ลูกใครเรียนบัดเนี่ยอาซุเป็นบ้าบอกกันว่าสิเฮา
สุอิจฉา
เวลาบ่ไปก็ว่าบ่ไปเวลาไปก็ยากนำ
อิจฉาเขาจูงมือกัน
สั่งพ่อสั่งแม่เขาก็ให้มันอยู่ในกรอบ
อิจฉาเขาหอมแก้มกัน
จะไปเดือดร้อนอะไรกับกับเด็กน้อยที่มันเป็นอนาคตของชาติ
แต่ทำไม ตัวฉัน จึงไม่มีสิทธิ์อย่างเขา
ต้องให้เขาได้ร่ำได้เรียนสิเด็กน้อยเขาจึงมีอนาคตของเขา
เขาเรียกอนาคตของชาติรู้หรือเปล่าคะ
แม่ มันจะไปยากน้ำเขา
โอเคเท่านี้แหละ
ยากฮอตกับเด็กน้อยโอเคพี่น้อง
อย่าพูดมากเหม็นขี้ฟันโอเคไปก่อนค่ะทุกคน